ออกจากวัดสายไหมประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเห็นเสาต่อหม้อรถไฟสูงตระหง่านครับ
จุดปลายทางและจุดต้นทางของ รถไฟลอยฟ้าสายสีเขียวเหนือนะครับ เป็นการสร้างเสาสูงนะครับไม่ได้ลงพื้นต่ำเหมือนที่รังสิตสายรถไฟสายสีแดงนะครับแต่นี้ ลอยฟ้าสูงไว้ครับ สูงขึ้นไปอย่างนี้ครับ เหมือนกับที่หมอชิดครับ
เหตุผลก็อย่างที่พระอาจารย์ออดเคยบอกไว้นั่นแหละครับว่าจะมีการทำทางรถไฟต่อไปยังคลองห้าคลองเจ็ดผ่านหน้าวัดสายไหมไปอีกหลายกิโลจึงต้องสร้างค้างเติ่งไว้อย่างนี้ครับป้ายโครงการบอกว่าช่วงนี้สะพานใหม่คูคตระยะทางหกกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรทำเป็นสถานีปลายทางที่จอดรถอู่ซ่อมมูลค่าการก่อสร้าง หกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทครับ ต่อจากสถานีคูคตเข้าไปไซต์งานไม่ได้ครับเพราะติดคลองขั้นกลางอยู่ต้องขับรถอ้อมถนนลำลูกกาแล้วเข้าถนนพหลโยธินมาที่จุดเริ่มต้นอีกแห่งกิโลเมตรที่ยี่สิบสาม
ประตูสู่กรุงเทพ ไปคูคตและโน่นครับ เข้าสู่กองทัพอากาศสะพานใหม่บางเขนลุไปถึงลาดพร้าวครับ
ตอนแรกที่กระผมผ่านประตูสู่กรุงเทพยังไม่เข้าไปสำรวจด้านในกับผมเองก็คิดเหมือนกับเพื่อนๆหลายคนว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือคงจะมีจุดเริ่มต้นที่ประตูสู่กรุงเทพนี่แหละทั้งสถานีสุดท้ายและสถานีจอดซ่อมรถไฟลอยฟ้าคิดผิดอีกแล้วครับ ลึกเข้าไปจากประตูสู่กรุงเทพประมาณสองกิโลก็จะถึงจุดก่อสร้างทางรถไฟลอยฟ้าจุดนี้เลยครับเห็นตอหม้อสะพานโยกสูงมากมีอยู่สี่ตอหม้อสอบถามในความว่าเส้นทางตรงไปน่ะเห็นตอหม้อคอนกรีตที่สูงกว่าเพื่อนไหมเป็นเส้นทางที่ตรงดิ่งข้ามคลองไปยังหน้าสถานีตำรวจภูธรคูคตที่เพิ่งผ่านมาสักครู่นี้แหละครับ แต่เอ๊ะมีตอหม้อสะพานสร้างค้างเติ่งสั้นๆสร้างไว้ทำไมครับ
ก็คือเสาสูงนะครับเป็นที่ตั้งของรถไฟลอยฟ้าส่วนตอหม้อสามเสานี้เป็นตอหม้อของทางรถยนต์ครับที่จะเป็นถนนเป็นสะพานข้ามคลองสองไปสู่สภ.คูคตและสภ.สายไหมครับ
แล้วที่กับผมมโนไปเองว่าประตูสู่กรุงเทพนี่แหละจะเป็นที่จอดรถและเป็นอู่ซ่อมรถไฟลอยฟ้าคิดผิดอีกแล้วครับอ้าวแล้วสถานีอู่ซ่อมรถไฟลอยฟ้าสายสีเขียวเหนืออยู่ที่ไหนกันล่ะครับ ช่วงนี้ชี้แนะ จากประตูสู่กรุงเทพมาที่ซอยสายไหมที่สิบเอ็ดครับตรงนี้แหละครับพื้นที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ไร่ สร้างเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงและอาคารจอดรถ ตอนที่ลงหลักปักเสาเข็มสร้างความโกลาหลให้กับพี่น้องย่านสายไหม การจราจรติดขัดฝุ่นละอองเสียงดังจากการก่อสร้าง บนดาท้อรถไฟฟ้ามหานคร แต่ปัจจุบันนี้นะครับทุเลาลงไปบ้างแล้ว และมีข่าวดีแจ้งให้ทราบ พี่น้องหลายคนได้รับเงินค่าเวนคืนที่ดินไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาท บางคนได้เป็นร้อยล้านบาทก็มีนะครับ ป๋าแหง็มและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เมื่อไหร่รถไฟลอยฟ้าจะผ่านหน้าบ้านกับผมสักทีนะครับ เจ้านายปูนปูน ติดตามเกาะขบวนรถไบค์ไปกับป๋าแหง็มได้ที่ Facebook Fanpage ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและอินสตาแกรมป๋าหาแอมปูนปูน